สวัสดีครับพบกับ KruPeck Stories นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อที่จะไปดูรถบิ๊กไบค์นะครับ ที่ยามาฮ่าไรเดอร์ครับ จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ไปกันเลย มาดูกันว่าเราจะเอาคันไหนดีนะครับ จะเอา อาร์ วัน เอา อาร์ วัน เลยปะหรือว่าเอาอะไรดีมันจะไปเอาอะไรนะ อาร์ ซิก เนี่ย เอา อาร์ ซิก หรือเอา อาร์ วัน ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ยามาฮ่าไรเดอร์ครับขอนแก่นนะฮะ ตอนนี้เรากำลังลงไป ดูรถดูรถ จะพาไปดูรถ อาร์ วัน เอ็ม
อืมมีเงินอยู่ติมาซื้อรถอ่ะ
เออ มาเซ็นไว้
อ่า
ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ เออ
ได้
ครับผมเราก็มาถึงแล้ว ทุกคนดูนี่ครับดูนี่ดูนี่ ว้าว อาร์ วัน เอ็ม ครับ อาร์ วัน ครับ อาร์ วัน ผมผิดผมเป็น M อาร์ วัน เฉยๆนะครับดู เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ก็มี ดับเบิลยู อาร์ ก็มี โอ้ยรถเยอะมาก ดูครับ X-Max X-Max สวยๆ
โอ้คันใหญ่ค่ะ
ดูเข้ากันเข้ากันวิ่งจะเฮ็ดลมของเพื่อนเด้อ
จังว่านั่นล่ะ
ได้ซื้อคันนี้เลยเด้
นี่ตัวโชว์เนาะ
เออ <coughs> ดูครับดู อันนี้น่าจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้ เข้ากันเข้ากัน นี่ครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ครับ สวยมากได้ยิงไว้
เย่งคันว่าไงสิเอาอยู่บ่วะ
คือเจ้าคันนี้ครับคันนั้นนะ
เอาอยู่บ่ล่ะ
อืม
บ่เอาเว้ยเนาะ
เอาตัวครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ยามาฮ่าไรเดอร์ครับ จังหวัดขอนแก่นครับแล้วก็เราอยู่กับอะไรนี่ยังไงตอนนี้ อาร์ วัน เอ็ม สองพันยี่สิบแน่นอนมาซีแมนเรามาดูรถกันนะ สวยงามมากหนึ่งคาร์บอนไฟเบอร์เราซ้อนกันเลยสวยมากอันนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านนิดๆ โช้คครับดูโช้คโช้ค Öhlins นะครับ โอ้มาเรื่อยๆเฟรมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยนะครับ ลายคาร์บอน เครื่องนี้พันซีซีนะครับ
ไปไหนเสียเงินไปจักบาท
เสียเงินไปแล้วหลายหมื่น ครับผมแล้วก็ทำเรื่องเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว ประมาณอีกสองสามวันก็น่าจะ ได้รู้แล้วนะครับ ว่าเราจะเอาคันไหน กลับบ้านแล้วครับ
เราไปเสียเงินค่ารถแล้ว เราสิไปไสกัน ฮะ สิไปไส
ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เรา ไปเสียเงินเรียบร้อยแล้ว หลายบาทเกิน ตอนนี้เราหิวข้าวมากเลยครับ เรากำลังจะไปกินข้าว อยากกินตำบักหุ่ง แซ่บ
ว่าขากล่องมานำเนี่ย เบื้องล่างแค่
ตำบักหุ่งไก่ย่างเนาะไม่เป็นตาแซ่บ ไปกินเขาครับ
นั่นมันท่านไหนข้อสิบ
ครับผมเราก็เดินย่างมาไกลเติบ ปาดคนมากหลายไม่ได้กินบ่ดิ ครับผมตอนนี้เราก็มาที่ร้านซื้อร้านมายังก่อน
ตำไทยเลย
ตำไทยเลยพะนาวา ตอนนี้เราก็กำลังสั่งอาหารอยู่นะครับ มาดูเมนูกันเลย
แล้วก็ขนมจีน
เน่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  เน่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 
ข้าวเหนียวซะแค่นั้น
ครับผม เราก็ได้อาหารมาแล้วเป็นส้มตำ แล้วก็อะไรหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินกันนะครับ